ถ้าไม่แก่ไม่ตายเราจะเป็นอย่างไรกัน เรื่องนี้ท่านกล่าวว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้น เราจะยิ่งมีความเจริญมากขึ้น ไม่มีความเสื่อม และพอบารมีครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หรือเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานโดยไม่ต้องตาย ดังนี้
ยิ่งแก่หนักเข้าก็สวยงามหนักเข้า แล้วก็โตหนักเข้าด้วย ผิดกัน ผิดกันนี่หมายถึงผิดกับปัจจุบันที่ยิ่งแก่ยิ่งเสื่อม โตหนักๆเข้า สวยงามหนักเข้า โตหนักเข้า สวยงามหนักเข้า ไม่มีไขลงกัน มีแต่ไขขึ้นกันไป ไม่มีถอยกลับกัน พอครบบารมีของตนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ไม่ต้องไปทรมานให้เหนื่อยยากลำบาก
คติธรรมคำสอนพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย